อากาศเริ่มเย็นๆแล้วหลายๆคนก็หยิบเสื้อสเวตเตอร์มาใส่หรือเสื้อคาร์ดิแกนในคลิปนี้ครูเคทเลยอยากนำไอเดียให้ทุกคนลองหยิบเสื้อคาร์ดิแกนมาใส่แต่ว่าเปลี่ยนไปหลากหลายสไตล์อย่างลุคที่หนึ่งครูเคทติดกระดุมเสื้อคาร์ดิแกนหมดเลยนำเสื้อเข้าไป tuck in tuck เบาๆไม่ต้องแบบ tuck ทั้งตัวเหน็บเบาๆไม่ต้องเหน็บลึกนะแล้วก็มีคนสงสัยนะว่าครูเคทเวลาครูเคทจะใส่เข็มขัดหรือไม่ใส่เข็มขัดครูเคทคิดยังไงคือครูเคทจะมองว่าถ้าชุดนั้นที่ครูเคทใส่ไม่ว่าจะเป็นเสื้อหรือกางเกงเนี่ยมันโอเคแล้วสัดส่วนเขาเรียกว่า proportion ครูเคทก็จะไม่ใส่แต่ลุคนี้ครูเคทมีความรู้สึกว่าเสื้อข้างบนมันดู loose ไปหน่อยคือมันดูหลวมๆกางเกงก็เป็นกางเกงทรงมามใช่ไหมครูเคทเลยอยากเอาเข็มขัดเข้ามาช่วยเพราะว่าตรงนี้มันก็อาจจะทำให้แบบบังขอบเอวนิดนึงพอมีเข็มขัดมันช่วยเน้นให้มันเห็นขอบเอวชัดขึ้นซึ่งสีมันดูดีมากๆสีน้ำตาลกับเสื้อสีดำและครูเคทเลือกเป็นรองเท้าโลเฟอร์สีครีมครีมเพราะว่าครูเคทอยากให้เป็นอารมณ์แบบอบอุ่นอบอุ่นซึ่งมันโอเคมากๆเลยลุคที่สองเป็นชุดที่หลายๆคนจะเคยใส่กันบ่อยครั้งมากๆเลยคือมีเสื้อด้านในแล้วก็เอาคาร์ดิแกนคลุมแต่ในลุคนี้ครูเคทใส่เป็นเสื้อกล้ามคือพอใส่เสื้อกล้ามปุ๊บเนี่ยมันจะเข้ารูปแล้วเวลาใช้คาร์ดิแกนคลุมขึ้นมาเนี่ยมันจะดูลงตัวมากๆเลยครูเคทใส่เป็นเสื้อยืดด้านในแล้วก็เอาคาร์ดิแกนคลุมหลายๆคนเนี่ยเคยใส่ลุคแบบนี้เนาะทีนี้ครูเคทอยากจะให้ไอเดียหนึ่งคือให้เล่นเป็นสีเดียวกันแต่คนละเฉดหรือที่เรียกว่า monochrome นั่นเองอย่างลุคนี้ครูเคทใส่ด้านในเป็นสีเทาเข้มด้านนอกเป็นสีดำซึ่งถือว่าเป็นสีเดียวกันก็จะทำให้ลุคของคุณนั้นดูน่าสนใจมากขึ้นคุณจะใส่แบบนี้ก็ได้หรือคุณจะปิดตรงนี้นิดนึงช่วงล่างหน่อยอย่างนี้ก็ได้หรือคุณจะติดหมดเลยก็ได้ทำให้ลุคของคุณนั้นดูน่าสนใจด้วยการเล่นสีลุคสุดท้ายสำหรับคนที่อยากจะเพิ่มลูกเล่นขึ้นมานะในตอนนี้อากาศมันเริ่มเย็นๆเนาะก็ใส่ได้แต่ถ้าอากาศร้อนนี่คืออาจจะไม่รอดครูเคทใส่เป็นเสื้อคอเต่าข้างในแขนกุดแล้วก็เอาเสื้อคาร์ดิแกนคลุมสำหรับคนที่อยู่ในเมืองหนาวเนี่ยจะใส่เป็นเสื้อแขนยาวไหมพรมคอเต่าก็ได้แล้วก็เอาคาร์ดิแกนคลุมมันก็จะได้ลุคแบบชิคๆเก๋ๆได้เหมือนกันนะจะติดกระดุมก็ได้แหมมันดูเหมือนเด็กนักเรียนนอกเลยเนาะ <laughs> เห็นไหมเสื้อคาร์ดิแกนตัวเดียวมันสามารถประยุกต์ใส่ได้หลากหลายมากๆเลยแล้วทำให้คุณไม่เบื่อด้วยกับเสื้อตัวเดียวใส่กับกระโปรงใส่ถุงน่องก็ได้ใส่กับกางเกงขาสั้นก็ได้หรือจะใส่กับกางเกงผ้าเกงขาบานได้หมดโอเคก็ขอให้ผู้หญิงทุกคนนะมีความสุขกับการแต่งตัวนะคะ